สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิชาหลักการจัดการและองค์กรนะคะ ซึ่งจะพูดในบทที่ 9 นะคะ เรื่องทีมงานและการจัด ทีมงานและการทำงานเป็นทีมค่ะ เรื่องทีมงานและการเป็นทีมนะคะ ถ้าเราได้ยินคำว่าทีมนะคะ นักศึกษาก็จะนึกถึงทีมฟุตบอล ทีมกีฬา ทีมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ กีฬานะคะ ซึ่งการที่จะทำให้ทีมเราชนะนะคะ มันก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่าคนที่อยู่ในทีมเนี่ยนะคะ มีการประสานงานกันที่ดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะ ซึ่งในองค์กรก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม นะคะ ถ้าเรานึกถึง องค์กรเราก็จะเห็นว่าองค์กรเนี่ยเขาประกอบไปด้วยคนที่มี องค์กรที่มีคนจำนวนมากมาทำงานร่วมกันนะคะ ซึ่งคนจำนวนมากเหล่านี้เขาก็จะแบ่งเป็นทีมเป็นทีม ทีมทำงานอย่างนี้ทีมทำงานอย่างนั้นนะคะ ที่รวมกันแล้วก็เพื่อที่จะทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรนั่นเอง นะคะ ซึ่งถ้าเราพูดตามหลักวิชาการนะคะคำว่าการทำงานเป็นทีม หรือว่าคำว่าทีมเวิร์กก็คือการที่บุคคลหลายคนเข้ามารับผิดชอบงานร่วมกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน ซึ่งบุคคลแต่ละคนก็จะล้วนมีพื้นฐาน แนวความคิด ทัศนคติ และก็ประสบการณ์ที่แตกต่างกันนั่นเอง แต่ก็จะต้องมาร่วมกันทำงาน เพื่อให้งานนั้นบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่องค์กรได้วางไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งผู้บริหารและ หัวหน้างานทุกคนก็จะต้องพิจารณาว่านะคะ พิจารณาเขาเรียกว่าต้องให้ความร่วมมือนะคะในการสร้างทีมขึ้นมา ซึ่ง การสร้างทีมขึ้นมาก็จะเน้นที่ความสัมพันธ์นะคะระหว่างทีมกับผู้บริหารก็คือคนในทีมกับผู้บริหารนั่นเอง ซึ่งผู้บริหารก็จะต้องเป็นคนริเริ่มในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทีม โดยที่ผู้บริหารกระทำได้โดยนะคะ อย่างแรกนะคะ ผู้บริหารก็จะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นนักฟังที่ดีเป็นผู้ฟังที่ดีนั่นเองนะคะซึ่งการฟังที่ดีเนี่ยก็จะช่วยลด ความเข้าใจผิดนะคะลดความขัดแย้งช่วยการตัดสินใจดีขึ้นอย่างที่2นะคะผู้บริหารคนนั้นก็จะต้องมีอารมณ์ขันนะคะเพราะอะไรก็เพราะว่าการมีอารมณ์ขันมันก็จะเขาเรียกว่ามันจะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานทำให้ลูกน้องเนี่ยไม่ตึงเครียดมากเกินไปแล้วก็3ให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของผู้อื่นว่าผู้อื่นเนี่ยเขาก็มีความรู้ความสามารถนั่นเองนะคะ ซึ่ง เมื่อผู้บริหารทำได้แบบนั้นแล้วนะคะผู้บริหารก็จะต้องมาทำการสร้างทีมงานนะคะ team building ขึ้นมา ขั้นตอนในการสร้างทีมงานขึ้นมานะคะเราก็จะต้องอย่างแรกเราจะต้อง เลือกจำนวนสมาชิกนะคะให้เรียกว่ามีจำนวนสมาชิกที่มีการโต้ตอบระหว่างกันเกี่ยวกับความคิดและงานนะคะอย่างที่2ในการสร้างทีมก็คือจะต้องมีเทคนิคนะคะในการเปลี่ยนแปลงที่มุ่งปฏิกิริยาในกลุ่ม เพื่อกำหนดแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันนะคะทั้งทำการเปลี่ยนแปลงร่วมกันด้วยแล้วก็จะต้องมีความพยายามของฝ่ายจัดการที่จะพัฒนากลุ่มงานให้มีประสิทธิภาพนะคะประสิทธิผลในองค์การอย่างที่4นะคะการสร้างงานสร้างทีมขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มงานให้ทำงานสำเร็จอย่างมีประสิทธิผล นะคะเราก็จะต้องมีการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มให้เกิดขึ้น นะคะการที่สมาชิกของกลุ่มงานมีปฏิกิริยาต่ออีกบุคคลหนึ่งเพื่อเรียนรู้ถึงวิธีการที่สมาชิก แต่ละคนคิดแล้วก็งานที่จะต้องทำนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการสร้างทีมขึ้นมานั่นเองนะคะซึ่งมีนักทฤษฎีก็คือจอร์จโฮแมนแล้วก็เอ็ดการ์เอชเชนนะคะเขาบอกว่ากลุ่มในแง่จิตวิทยาเนี่ยก็หมายถึงบุคคลจำนวนหนึ่งที่มีปฏิกิริยาต่อกันที่เรียกว่า interaction ต่อกันนะคะมีความรู้สึกทางจิตใจต่อกันนะคะที่เรียกว่า sentimental นะคะแล้วก็มีการรับรู้ถึงกันรวมกันเป็นกลุ่มนะคะก็คือง่ายๆก็คือกลุ่มเนี่ยก็เป็นลักษณะของคนจำนวนหนึ่งมีความคิดความอ่านนะคะมาอยู่ร่วมกันนะคะมารับรู้ถึงการรวมกลุ่มร่วมกันเข้ามาทำงานร่วมกันนั่นเองซึ่งในการรวมกลุ่มเราก็จะต้องเน้นเรื่องความสามัคคีรวมกันของกลุ่มหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความยึดมั่นของกลุ่มนะคะ Group Cohesiveness นะคะหมายถึงการดึงดูดของสมาชิกที่มีต่อกลุ่มเพื่อให้กลุ่มนั้นเนี่ยคนในกลุ่มนั้นเนี่ยสมาชิกในกลุ่มนั้นเนี่ยนะคะเป็นการยับยั้งไม่ให้กลุ่มนั้นน่ะนะคะคนในกลุ่มนั้นเนี่ยนะคะละทิ้งจากกลุ่มไปหรือว่าไม่ทำงานนั่นเองซึ่งปัจจัยในการกำหนดความสามัคคีของกลุ่มนะคะก็คืออย่างแรกขนาดของกลุ่มก็จะต้องมีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป นะคะถ้าใหญ่เกินไปก็ควบคุมยากถ้าเล็กเกินไปก็ทำงานไม่ได้อย่างที่2ผู้นำกลุ่มจะต้องมีลักษณะเขาเรียกว่าจะต้องมีภาวะผู้นำอย่างที่3จะต้องมีการสื่อสารที่ดีเกิดขึ้นในกลุ่มนะคะมีการสื่อสารกันตลอดเวลาไม่มีการสื่อสารการขาดหายไปไม่ใช่เดือนเดือนนึงติดต่อกันครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้ความสามัคคีของกลุ่มเนี่ยขาดหายไปภาวะในกลุ่มสมาชิกในกลุ่มมีภาวะทางอารมณ์เป็นยังไงนะคะสถานภาพของกลุ่มที่มีต่อองค์กรเป็นยังไงเป้าหมายของกลุ่มก็จะต้องมีร่วมกันอันนี้ก็จะทำให้เกิดความสามัคคีในกลุ่มนั่นเองต่อมานะคะลักษณะที่จำเป็นสำหรับการเป็นกลุ่มนะคะอย่างแรกในการรวมกลุ่มเนี่ยนะคะ การรวมกลุ่มกันเนี่ยนะคะมันก็จะมีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปอย่างที่2คนในกลุ่มก็จะมีสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันโต้ตอบซึ่งกันและกันนะคะอย่างที่3นะคะคนในกลุ่มก็จะมีความสนใจร่วมกันมีเป้าหมายเดียวกันอย่างที่4ก็จะมีการกำหนดแบบแผนหรือว่าบรรทัดฐานเหมือนกันอย่างที่5นะคะมีการกำหนดความรับผิดชอบว่าใครจะต้องทำหน้าที่อะไรอย่างที่6มีการแบ่งงานกันทำตามความสามารถของสมาชิกแต่ละคนนั่นเองซึ่งการที่เราจะตั้งทีมขึ้นมาเราก็จะต้องมีการกำหนดบรรทัดฐานนะคะที่เรียกว่า norms นะคะบรรทัดฐานก็คือระเบียบแบบแผนการปฏิบัติที่สมาชิกในกลุ่มปฏิบัติสืบทอดกันมาในแบบอย่างเดียวกันนะคะซึ่งปฏิบัติกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะทำให้สมาชิก ของกลุ่มเนี่ยนะคะปฏิบัติแล้วก็คงอยู่ต่อไปนั่นเองส่วนคำว่าทีมงานนะคะ teamwork นะคะก็คือกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถและทักษะแตกต่างกันนะคะมีความหลากหลายนะคะมาทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการทำงานให้สำเร็จให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กลุ่มต้องการนะคะอาจจะประกอบไปด้วยกลุ่มที่ทำงานนะคะที่ถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อก่อให้เกิดการประสานงานของกิจกรรมให้มีการแสดงความคิดเห็นร่วมกันมีความรับผิดชอบร่วมกันมีการแก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่และการทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราต้องการนั่นเองซึ่งคนที่สำคัญนะคะในการที่จะทำให้กลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็คือผู้บริหารซึ่งบทบาทของผู้บริหารในการบริหารทีมนะคะก็จะมีบทบาทแรกนะคะก็คือบทบาทในการเป็นหัวหน้างานนั้นจะต้องแสดงตัวให้ว่าตัวเองเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้างานรู้จักนำลูกน้องรู้จักสั่งลูกน้องแล้วก็ผู้นำหรือว่าผู้บริหารคนนั้นก็จะต้องเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายความเชื่อมโยงระหว่างงานกับตัวลูกน้องคอยประสานงานระหว่างหัวหน้าต้องการงานลักษณะอย่างไงแล้วก็มาบอกกล่าวให้กับลูกน้องในกลุ่มนั่นเองแล้วก็ผู้บริหารนะคะบทบาทของผู้บริหารคนนั้นก็จะต้องมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือให้สมาชิกทำงานได้สำเร็จจัดหาอุปกรณ์จัดหาวัตถุดิบจัดหาบุคลากรพวกนี้นะคะแล้วก็ผู้บริหารนะคะก็จะเป็นผู้ให้คำปรึกษา นะคะในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีแก่สมาชิกนั่นเองต่อมาในการทำงานเป็นทีมนะคะแน่นอนอยู่แล้ว <coughs> มันต้องมีปัญหาเกิดขึ้นในการทำงานเป็นทีมนะคะซึ่งปัญหาที่พบได้เสมอในการทำงานเป็นทีมก็คืออย่างแรกปัญหาความขัดแย้งระหว่างบุคคลในด้านบุคลิกภาพภายในแต่ละคนนะคะเช่นความขัดแย้งทางความคิดของสมาชิกแต่ละคนทัศนคติมุมมองนะคะที่แตกต่างกันนะคะก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้อย่างที่2วิธีการทำงานของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะก็คือแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการทำงานให้งานของตัวเองเนี่ยสำเร็จไม่เหมือนกันบางคนก็จะใช้วิธีของตัวเองนะคะซึ่งบางคนก็อาจไม่ชอบอีกคนนึงชอบอีกคนนึงไม่ชอบนะคะซึ่งมันก็ทำได้เขาเรียกว่าใช้ได้ไม่กับทุกคนนะคะมันก็เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ต่อมาการขาดความชัดเจนในการทำงานเช่น เปลี่ยนงานบ่อยเขาเรียกว่าเปลี่ยนหน้าที่บ่อยขาดหลักที่แน่นอนขาดจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนนะคะไม่มีความอะไรไม่มีการกำหนดความรับผิดชอบที่ชัดเจนมันก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยทำงานซ้ำซ้อนกันนะคะหรือว่าไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองก็เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ต่อมานะคะมีการระบุพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นผิดพลาดทำให้เราเนี่ยแก้ไขไม่ตรงจุดนะคะต่อมานะคะ5ขาดความรับผิดชอบในการทำงานโทษทีค่ะขาดความพร้อมในการทำงานนะคะเช่นไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้ขาดอุปกรณ์ในการทำงานสถานที่ทำงานก็ไม่มีหรือว่าบางทีพนักงานเนี่ยขาดความพร้อมทางจิตใจนะคะหรือว่าทางร่างกายเช่นไม่สบายสุขภาพไม่ดีมีปัญหาทางด้านจิตใจนะคะสุดท้ายก็คือขาดแรงจูงใจนะคะ พนักงานไม่มีแรงจูงใจที่ดีในการทำงานขาดกำลังใจจากผู้นำทีมเพื่อร่วมงานอย่างเงี้ยนะคะต่อมานะคะเกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นในเรื่องการทำงานที่อาจจะมีการกำหนดแล้วเสร็จเร็วเกินไปทำให้พนักงานเนี่ยไม่มีเวลาเพียงพอในการทำงานนะคะก็เกิดความไม่พอใจนะคะแล้วก็การทำงานไม่คืบหน้าเท่าที่ควรไม่มีการดำเนินการใดๆงานหยุดชะงักนะคะขาดการประชุมที่มีประสิทธิภาพไม่มีหัวข้อการประชุมหาข้อยุติในการประชุมไม่ได้นะคะสมาชิกไม่ได้เตรียมตัวสำหรับการประชุมนะคะไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นปัญหาในการทำงานเป็นทีมนั่นเองเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะก็จะมีลักษณะเป็นกลุ่มที่เป็นทางการแล้วก็กลุ่มที่ไม่เป็นทางการกลุ่มที่เป็นทางการนะคะก็คือกลุ่มที่สร้างขึ้นเพื่อทำงานเฉพาะอย่างตามเป้าหมายที่ต้องการโดยอาศัยความสัมพันธ์ในการทำงานเป็นเสมือนหมุดเชื่อมโยงการทำงานที่เราเรียกว่า Linking pin นะคะก็คือการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะคะเราก็จะมีการประสานงานไปยังฝ่ายแผนกต่างๆนะคะที่ชัดเจน ส่วนกลุ่มที่ไม่เป็นทางการก็คือกลุ่มที่ไม่ปรากฏโครงสร้างแผนภูมิขององค์การนะคะไม่มีการเกิดขึ้นในองค์กรอย่างชัดเจนนะคะเรียกว่าใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนั่นเองนะคะซึ่งการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะคะมักจะอยู่ในรูปแบบที่เป็นทางการนะคะเช่นคณะกรรมการคณะทำงานทีมงานระหว่างหน้าที่หรือว่าฝ่ายผลิตฝ่ายขายฝ่ายการเงินฝ่ายการตลาดพวกนี้นะคะซึ่งต่อมานะคะเราก็สามารถแบ่งชนิดของทีมได้เป็น3ชนิดนะคะทีมในองค์กรของเราเนี่ยนะคะก็จะมีทีมแก้ปัญหาทีมบริหารตนเองทีมที่ทำงานข้ามหน้าที่กันนะคะถ้าเป็นทีมแก้ปัญหาก็จะเป็นลักษณะของทีมที่ทำหน้าที่จัดการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะโดยที่ต้องอาศัยทีมงานแก้ปัญหาเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาซึ่งสมาชิกในทีมนะคะก็จะมีการแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อปรับปรุงการทำงานให้มีคุณภาพก็จะเป็นลักษณะของทีมงานนะคะที่มีการประชุมนะคะมีการหารือกันนะคะเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนั่นเองนะคะส่วนทีมควบคุมตนเองนะคะก็จะเป็นทีมที่ทุกคนใน สมาชิกทุกคนในทีมเนี่ยล้วนมีความรับผิดชอบต่อลักษณะงานทั้งหมดนะคะของการปฏิบัติงานอย่างแท้จริงโดยเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารนะคะซึ่งสมาชิกเนี่ยจะปฏิบัติงานโดยทั่วไปนะคะแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะสำหรับงานทีมบริหารตนเองนะคะจะสามารถที่จะเลือกสมาชิกผู้ร่วมทีมและสามารถให้สมาชิกมีการตรวจสอบซึ่งกันและกันได้ต่อมาทีมงานระหว่างหน้าที่นะคะก็หมายถึงทีมงานที่ สมาชิกเนี่ยนะคะ มาจากต่างแผนกกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในระดับการบังคับบัญชาเท่ากันแต่มีหน้าที่ต่างกันมาปฏิบัติงานร่วมกันก่อให้เกิดการประสานงานร่วมกันนั่นเอง เช่นหัวหน้าฝ่าย โทษทีค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะมีการประสานงานระหว่างผู้จัดการฝ่ายการผลิตฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีฝ่ายทรัพยากรมนุษย์นะคะซึ่งหัวหน้าแต่ละคนก็จะมี โทษทีค่ะผู้จัดการแต่ละคนก็จะมีระดับเป็นผู้จัดการเหมือนกันทุกคนระดับการบังคับบัญชาเท่ากันทุกคนนะคะแล้วก็มาทำงานร่วมกันตั้งเป็นทีมร่วมกันเพื่อประสานงานกันให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมานะคะการพัฒนาการของทีมนะคะ การทำงานเป็นทีมนะคะมิได้ประกันในผลงานที่มีประสิทธิภาพนะคะผู้บริหารต้องเข้าใจกระบวนการพัฒนาการของทีมนะคะซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนที่สำคัญ 5 ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนแรกการสร้างทีมขึ้นมา forming นะคะจะเป็นขั้นตอนที่สร้างทีมขึ้นมาใหม่ เพื่อทำงานใดงานหนึ่งนะคะก็คือฟอร์มทีมขึ้นมานั่นเองนะคะว่าเราจะจัด ทำทีมขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำงานใดงานหนึ่งในองค์กร ขั้นที่ 2 ก็คือขั้นการระดมความคิด storming นะคะก็คือเกี่ยวข้องกับการ ที่คนในทีมเนี่ยนะคะมารวมตัวกันนะคะ ใช้ความคิดนะคะก็คือ แต่ละคนเนี่ยออกความคิดเห็นให้ได้มากที่สุด แล้วก็ ใช้ความคิดอันนั้นไปแก้ปัญหานะคะที่มันเกิดขึ้น ขั้นที่ 3 ก็คือขั้นการสร้างบรรทัดฐาน norming นะคะเป็นการสร้างบรรทัดฐานในการทำงาน ให้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยมีแบบอย่างในการทำงานมีมาตรฐานในการทำงานที่เหมือนกัน นะคะ ขั้นที่ 4 ขั้นการทำงาน อันนี้เป็นขั้นการทำงานและชื่อมันก็บอกนะคะ performing เป็นการทำงานร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกัน นั่นเอง แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นการปรับปรุง adjourning นะคะก็คือสมาชิกในทีมนะคะ ทำงานไปแล้ว รู้แล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไร แล้วก็เอาข้อดีข้อเสียเหล่านั้นเนี่ยนะคะมาปรับปรุงในการทำงานครั้งต่อไปให้มันดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งทีมงานที่มีประสิทธิภาพ นะคะก็จะเป็นทีมงานที่ทำงานได้สำเร็จหรือว่าบรรลุเป้าหมายนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งลักษณะของทีมงานที่มีประสิทธิภาพก็คือ 1. ทำให้สมาชิกในทีมเนี่ยมีความพึงพอใจ 2. ทำให้เกิดการเชื่อถือไว้วางใจระหว่างสมาชิกในทีม และการบริหารของผู้บริหารในองค์การ 3. มีการสื่อสารที่ดีทั้งในระดับการบริหารและระหว่างสมาชิกในทีมนั้น 4. การทำให้ความขัดแย้งลดน้อยลงให้มากที่สุดนะคะ 5. มีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ 6. นะคะมีการเสริมสร้างการรับรู้ในการทำงานร่วมกันระหว่างสมาชิกในทีมนั่นเอง ต่อมานะคะเรื่องของการสร้างความไว้วางใจของสมาชิกและประสิทธิภาพของทีมงาน ทีมงานเนี่ยนะคะ ในการทำงานเป็นทีมเนี่ยจะประกอบไปด้วยพื้นฐานของความไว้วางใจ ความเชื่อถือในความสามารถ ความซื่อสัตย์ของสมาชิก ซึ่งกลยุทธ์ในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจในทีมงานก็จะประกอบไปด้วยอย่างแรก เราจะต้องมีการติดต่อสื่อสารที่ดีของสมาชิกนะคะ มีการแจ้งข่าวสารต่างๆ แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนะคะ มีการแสดงความยอมรับนับถือกันของสมาชิก นะคะให้เกียรติยกย่องสมาชิกในทีมงานนะคะมีการรับฟังซึ่งกันและกันอย่างที่3มีความยุติธรรมในการได้รับรางวัลจากการทำงานอย่างเท่าเทียมกัน นะคะก็จะทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเป็นธรรมในสิ่งตอบแทนที่เขาจะได้รับ อย่างที่4นะคะมีการแสดงความสามารถออกมานะคะเช่นสมาชิกเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้สามารถทำงานได้สำเร็จนะคะก็จะทำให้สมาชิกในทีมเนี่ยมีความมั่นใจว่า สมาชิกแต่ละคนในทีมของเราเนี่ยมีความสามารถในการทำงานจริงๆนั่นเอง ต่อมานะคะเรื่องของการเสริมความยึดเหนี่ยวให้เกิดขึ้นในกลุ่มและการสร้างบรรทัดฐานนะคะการที่เราจะทำให้ สมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยมีความสามัคคีกัน มีความยึดเหนี่ยวมีความเขาเรียกว่าเหนียวแน่นกันนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องสร้างบรรทัดฐาน หรือว่าสร้างมาตรฐานให้เกิดขึ้นในกลุ่มก่อนซึ่งการสร้างบรรทัดฐานหรือสร้างมาตรฐานให้เกิดขึ้นในกลุ่มเราก็ทำได้โดยอย่างแรกนะคะ เราจะต้องมีการคัดเลือกสมาชิกที่มีทัศนคติค่านิยมและพื้นฐานที่คล้ายคลึงกัน อย่างที่2เราจะต้องมีมาตรฐานในการเข้ามาใหม่ของสมาชิกนะคะแล้วก็สภาวะทางสังคมของสมาชิกเช่นจะต้องจบ วิศวกรรมจบบริหาร อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็อย่างที่3จะต้องทำทีมงานให้มีขนาดเล็กแต่เพียงที่จะทำงานได้นะคะถ้าเป็นทีมงานที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เกิดความขัดแย้งได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามากคนก็มากความ อย่างที่4เราจะต้องคำนึงว่าความสำเร็จของงานคือความสำเร็จร่วมกันของสมาชิกทุกคนนะคะให้มีความภาคภูมิใจว่า งานที่เราทำสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของทีมนะคะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทำได้ อย่างที่5การมีส่วนร่วมของผู้นำ นะคะแล้วก็หัวหน้าทีมในการตัดสินใจก็คือช่วยในการตัดสินใจระหว่างผู้นำแล้วก็หัวหน้าทีมนะคะอย่างที่6เราจะต้องแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันกับกลุ่มอื่น นะคะจะทำให้งานรวมเขาเรียกว่า จะทำให้ทีมงานเนี่ยร่วมพลังร่วมใจกันนะคะถ้ามีการแข่งขันกับกลุ่มอื่นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะทำงานอันนี้เพื่อชัยชนะของกลุ่มนั่นเองอย่างที่7นะคะมีการให้รางวัลกับทีมงานที่ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายได้ตามคาดหวังและบางทีอาจจะมีรางวัลพิเศษนะคะซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยภาคภูมิใจอาจจะไม่ใช่รูปในรูปแบบตัวเงินก็ได้นะคะเป็นเรื่องของเกียรติบัตร คำชมเชย อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูลักษณะของกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง นะคะกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะคะก็จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ก็คือบุคลากรในกลุ่มมีการยึดเหนี่ยวทางจิตใจต่อกันนะคะผลการทำงานของกลุ่มเกิดความศรัทธาเกิดจากความศรัทธาและความเต็มใจในการทุ่มเทและเสียสละเพื่อการทำงานขนาดของกลุ่มมีขนาดพอเหมาะไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะคะวัตถุประสงค์ของกลุ่มมีความชัดเจนลักษณะของสมาชิกมีค่านิยมทัศนคติเหมือนกันนะคะพื้นฐานด้านการศึกษาอาชีพเชื้อชาตินะคะมีความสนใจคล้ายคลึงกัน การสื่อสารภายในกลุ่มเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ สมาชิกของกลุ่มยึดถือในบรรทัดฐานของกลุ่มและก็ยอมรับการปฏิบัติตามบรรทัดฐานอันนั้นนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกลุ่ม นะคะหรือว่าทีมงานที่มีความเข้มแข็งนั่นเอง ต่อมานะคะรูปแบบพฤติกรรมของกลุ่มนะคะสมาชิกของกลุ่มนะคะเราจะร่วมกันแสดงความคิดเห็นแสวงหาความคิดใหม่ๆแล้วก็ทำการตัดสินใจโดยมีส่วนร่วมนะคะสมาชิกมีส่วนร่วมเราเรียกว่าการตัดสินใจโดยกลุ่มนะคะซึ่งการตัดสินใจโดยกลุ่มจะดีหรือว่าไม่ดีนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงก็คือมิติที่สำคัญ2ประการก็คือมิติของคุณภาพนะคะ quality dimension กับมิติการยอมรับ accept dimension นะคะมิติของคุณภาพก็คือ การตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ นะคะน่าเชื่อถือไหมแล้วก็มิติการยอมรับก็คือคนในกลุ่มเนี่ยยอมรับหรือเปล่านั่นเอง ต่อมาการทำงานที่ดีการทำงานเป็นทีมที่ดีนะคะก็จะต้องมีการระดมสมองการระดมสมองก็เป็นกระบวนการที่นิยมไว้ในการแสดงความคิดเห็นของกลุ่มโดยการส่งเสริมให้คนในกลุ่มเนี่ยแสดงความคิดเห็นในปริมาณที่มากๆที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะซึ่งการทำงานเป็นทีมก็ต้องอาศัยการประสานงานต่างๆนะคะโดยความคิดเห็นเหล่านั้นเนี่ยแล้วเราก็ ใช้ความคิดเห็นที่มากๆอันนี้เลือกความคิดเห็นหรือว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดเอามาใช้ซึ่ง องค์ประกอบในการทำงานเป็นทีมเราเรียกว่า ภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่า teamwork นั่นเอง ซึ่งคำว่า teamwork นะคะเราก็แยกออกเป็นตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษได้8ตัว นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัว T นะคะ ย่อมาจาก trust นะคะความไว้วางใจความเชื่อมั่น E empathy ก็คือความเห็นอกเห็นใจกันนะคะซึ่งคนในกลุ่มก็จะต้องมีความเห็นอกเห็นใจกัน A agreement นะคะก็คือการมีความเห็นร่วมกันในทิศทางเดียวกัน M mutual benefits ก็คือต้องให้ สมาชิกในทีมเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกัน W willingness นะคะก็คือการมีความเต็มใจในการทำงาน O opportunity การให้โอกาสแสดงความคิดเห็น R recognitive โทษทีค่ะ recognition นะคะการยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วสุดท้าย K knowledge การใช้ความรู้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนในการทำงาน ซึ่งในการทำงานเป็นทีมนะคะเราก็จะต้องมีคำว่าทีมสปิริตก็คือน้ำใจทีมงานก็คือ หมายถึงว่าการแสดงออกของผู้ร่วมทีมงานนะคะในการที่เรามีน้ำใจที่ดีต่อกันมีการเสียสละมีน้ำใจมีความซื่อสัตย์มีความเต็มใจในการทำงานเป็นทีมยอมรับในข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นเช่นถ้าคนในทีมเกิดเจ็บป่วยขึ้นมานะคะเราก็จะต้องยอมรับว่าเขาเจ็บป่วยเขาทำงานไม่ได้ นะคะไม่ใช่ไปว่าเขาไปซ้ำเติมเขานะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะก็เป็นการแสดงน้ำใจที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะลักษณะของทีมงานที่ดีนะคะการทำงานของทีมจะสำเร็จได้จะต้องมีการทำงานที่เป็นระบบที่ดีคืออย่างแรก ทีมงานนั้นจะต้องมีการกำหนดนโยบาย นะคะมีจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ในการทำงานที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สมาชิกทุกคนของทีมนะคะรับทราบนโยบาย นะคะเป้าหมายวัตถุประสงค์ในการทำงานนะคะมีความเข้าใจถูกต้องตรงกันสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา นะคะ 4 การกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคคลในทีมนะคะมีการกำหนดไว้อย่างชัดเจน 5 นะคะมีการสื่อสารระหว่างสมาชิกในทีมนะคะซึ่งการสื่อสารในทีมเนี่ยควรที่จะเป็นแบบ2ทาง two way communication ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนในบทเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะว่าการสื่อสารที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งในข้อ5เนี่ยนะคะ การสื่อสารก็ควรจะเป็นการสื่อสารแบบเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะข้อ6มีความคิดริเริ่มในการทำงานอยู่เสมอไม่หยุดนิ่งนะคะข้อ7มีการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ ข้อ8สมาชิกในทีมมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันมีความซื่อสัตย์จริงใจนะคะ เมื่อกี้ทีมงานที่มีลักษณะที่ดีแล้วต่อมานะคะทีมงานที่มีปัญหานะคะก็มักจะแสดงอาการออกโดยที่เราสามารถสังเกตเห็นได้จากอย่างแรกนะคะการทำงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่มีทิศทางในการทำงานขาดการประสานงานกันมีการร้องทุกข์หรือแสดงความไม่พอใจนะคะ มีกิริยาอาการหรือคำพูดที่แสดงความไม่พึงพอใจเกิดความขัดแย้งกันไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ ข้อ 4 ความสนใจในการทำงานน้อยลงขาดความกระตือรือร้น สมาชิกไม่ทุ่มเทแรงกายแรงใจข้อ 5 เกิดความสับสนในการทำงานไม่ทราบนโยบายในการทำงานที่ชัดเจนนะคะข้อ 6 ทำงานผิดพลาดบ่อยเกิดความเสียหายงานล่าช้านะคะข้อ 7 พฤติกรรมการแสดงออกของสมาชิกในทีมงานเริ่มมีการต่อต้านกันไม่มีความร่วมมือขาดความเป็นส่วนร่วมนะคะ สุดท้ายก็คือได้รับการร้องเรียนหรือตำหนิต่อว่าจากผู้ที่เกี่ยวข้องที่เขาทำงานร่วมกับทีมนั้นนั่นเอง ส่วนปัญหาที่เกิดจากการทำงานเป็นทีมนะคะ ซึ่งปัญหาที่เกิดจากการทำงานเป็นทีมเนี่ยก็มีมาจากหลายฝ่ายนะคะก็มี2ฝ่ายก็คือด้านผู้บริหารนะคะหรือว่าผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเอง ถ้าเป็นด้านของผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชานะคะก็จะ เห็นได้จากการขาดนโยบายเป้าหมายที่แน่นอนขาดภาวะผู้นำขาดการตัดสินใจที่ดี ขาดการมอบงานที่ไม่ดีนะคะมีการมอบหมายงานที่ไม่ชัดเจนขาดการสื่อสารที่ดีการบริหารเวลาผิดพลาดขาดเทคนิคในการจูงใจขาดการวางแผนล่วงหน้านะคะไม่มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงานนะคะใช้อารมณ์ในการบริหารขาดความจริงใจต่อผู้ร่วมงานขาดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันใช้คนไม่เหมาะสมกับงานขาดการควบคุม ส่วนปัญหาด้านผู้ใต้บังคับบัญชานะคะก็ขาดความกระตือรือร้นในการทำงานขาดเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นไม่ให้ความร่วมมือขาดความเข้าใจในการทำงานขาดความรับผิดชอบขาดขวัญและกำลังใจในการทำงานขาดความสามัคคีขาดความไว้วางใจในการทำงานนะคะขาดความซื่อสัตย์ ขาดทัศนคติที่ดีต่อทีมงานและองค์การนะคะซึ่งปัญหาดังกล่าวก็เป็นอุปสรรคในการทำงานเป็นทีมนะคะทำให้ทีมงานเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ นะคะซึ่งเราก็จะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดการต่อต้านในการทำงานเป็นทีมนั่นเอง ค่ะในบทที่ 9 เรื่องการทำงานเป็นทีมนะคะแล้วก็ทีมงานก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ